ออกเยี่ยมบ้านนานเกินไป หรืออย่างไร ดูงานที่จะต้องเซ็นวันนี้สิคะ ออกเยี่ยมบ้านนานเกินไปแล้ว ทำไมไม่มีแฟ้ม ก็มันใหญ่กว่าแฟ้มเยอะ ก็เลยเอาแฟ้มออก แล้วต้องเซ็นให้หมดด้วยนะคะ ต้องเซ็นให้หมดด้วย นี่คือที่จริงแล้วงานของผอ.เนี่ยก็อย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีนี้แม่ผอ.ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เซ็นไง ออกเยี่ยมบ้านเด็กๆที่มีปัญหา เสาร์อาทิตย์นี้อย่าลืมติดตามไลฟ์สดไปเยี่ยมบ้านเด็กๆที่มีปัญหา บางคนนี่เพื่อนกินเหลือ แล้วค่อยได้กินอาหารกลางวันนะคะ เมื่อต้นทุนชีวิตของเด็กที่มาน้อย แม่ผอ.อยากเติมต้นทุนชีวิตให้เขา ไม่เคว้ง ไม่คว้าง ไม่ ปิดเส้นทางจากความยากจน ก็ วันอาทิตย์ไปแน่นอนนะคะ วันเสาร์นี้ก็อยากไปทำบุญที่วัดหน่อย นี่คืองานของผอ.จริงๆและงานอย่างเงี้ยการบริหาร แต่ที่ออกไปเยี่ยม บ้านของแต่ละครอบครัวนั้น ไปเติมต้นทุนชีวิตไปให้กำลังใจแล้วก็ไปแก้ปัญหาค่ะอย่าลืม ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมานะคะ อันนี้ของกยศ.ค่ะ ภาวะเศรษฐกิจไม่ดีก็เยอะหน่อยค่ะ กู้กยศ.ก็เยอะหน่อยนะคะ ภาวะเศรษฐกิจดีไม่ดีจะเห็นได้จากการกู้กยศ.ค่ะ บางปีถ้าภาวะเศรษฐกิจดี คนกู้ประมาณสัก20คนถ้าคนกู้ 400-500 คนขึ้นไปโอ้โหแปลว่าปีนั้นนี่สาหัสสากรรจ์เลยทีเดียวค่ะ แยกงานสักหน่อยนะคะ